คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ พี่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์ จากไปไกลโพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศึกกรากริ่งวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน
ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพโอ้เหมือนต้อง
บน
วันวันไวไว เว้ยหัวใจรักนางมากล้นใฝ่ฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต
เรา รักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่ขัวเอ
รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสำออยที่แค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทานที เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษา กันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเธอเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสำออยที่แค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปโข ทันที
ลืมข้าว ขอเสียงแน่ครับ ฮ้อนบ่ครับ ฮ้อนไปอาบน้ำมาว่าเด้ <laughs> โอ้ มายามใดกะม่วนคือเก่า เอาว่ามันเอาให้ว่าแม่นติ โอ้ติ <laughs> ดีใจเบิดกำลังฮ้อนอยู่ โอ้ หลงทางเสียเวลา หลงคันนาเสียคันเบ็ด เมาเหล้าไปใส่เบ็ด สุราเป็นยาเสพติด เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม บุหรี่สูบวันละนิดจะเป็นพิษต่อปอด หากว่าสูบตลอดปอดจะแข็งแรง ฝากมาบายมือก็เป็น เอามา <laughs> นี่คือผู้กล้า นั่นบ่ต้องห่วงผู้กอง จักหน่อยกอง อย. อยู่ข้างนั่น กอง อย. อยู่ข้างนี่ ไก่จะงามต้องถอนขน คนจะงามต้องแก้ผ้า อินสาวสวยโสภานั่งแก้ผ้าแล้วถอนขน ถอนขนหนวดยามฮ้อน เทิงเหี่ย เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กสะอาดต้องปราศจากขี้มูกกับขี้ตา เด็กติดยาไม่มีวันหน้า มีแต่ผ้าบังสุกุล คำนินทากาเลมันเทแกลบ มันไม่แสบเหมือนเอาตูดไปขูดหิน แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคิน หากมนุษย์เดินดินไหนจะสิ้นคนนินทา เกิดเป็นคนจะกลัวจนทำไมเล่า
เฮ็ดจั่งใด
หัดย่องเบาปล้นสะดมมีถมเถ
โอ้ เบิดเฮียน
ยากเนาะ หัดฉกชิงวิ่งราวมีทางเพ ถ้ามีเมียสวยๆ และมีเมียเก๋ๆ เอาไว้นอน อ๋อ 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 อุตส่าห์เอามาให้ ค่ำก่อนตอนดึก <laughs> มีมันน้ำปลาคือน้ำโค้กเนาะบัดนี้ หยังก็ตามต้องท่องคาถากันเมาก่อน บ่ซั้นกินลงไปเกิดเมามันสิเล่นบ่ได้ อยู่ในวัดอย่างดีที่ห้ามกินเหล้า แต่ว่าอันนี้ยกเว้นจักหน่อย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เพียง มีมื้อนี้ น้ำแดงอย่างดีเลย <laughs> น้ำบักแดงติ่งลิง มึงอย่าสิงตากู ยามกูล้มกูสิคมคอมึง อิมัสมิง งับแงบ ปิบ่แจบมันเหย ไผบ่เคยมันเมา กินบ่เซาก็ต้องฮาก อยากบ่อยากก็ต้องกิน ยะถาบริบริโยคนนี้คนมาม้อยหลายเท่านั้น ถ้าบ่นั้นก็จะแผงหมูเฒ่าเพียง แม่มหลงเสกคาถาซะอย่างดีเป็นน้ำโค้กเลยบัดนี้ <laughs> ห่าเอ้ย กันดีก็แก้ ขับมันแก้ว่าสิแก้บ่ทัน
กินละภาคภูมิใจ กินเข้าไปเพราะโค้กฟรี
โอ้ เมาน้ำโค้ก คือดีจังเหรอ งานนี้ปลอดเหล้าแต่เมาน้ำโค้ก
ที่นี่
สถานีวิทยุหม้อกอกแม่แก้กน้ำบ้านโนนไม้งาม เออ หัวสำรอง โอเค
ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด คันหัวใจอ้ายบ่มีเจ้า
บ่แม่นจังซั่น มันสิจืดก่อน เอาส่ำนี้ก่อน แน่ มันคือสินำ คือตีกลองแท้บุเลยเฮือ ได้เรียนหมอนอกข่อยมื้อเนี่ย เอา มันสิเสียกำลังใจเรา ให้ผู้ใดกินให้ดีแล้วเหรอ เอาให้มือกลองติ โอ้ เสียงมือกลอง นึกว่าสิกินที่สะดอก โอ้ย ห่าเอ้ย แต่ว่าหันหน้ากินมันน่าเกลียด ต้องหันหลังกิน
เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่า ขอท่านกินดีกว่าซื้อเอง
โอ้ มอบให้ฮอดแก้ว แม่มึงคักว่าบัดนี้ ฮะ เอาแก้วคืนเนี่ย ภาษาใดเนี่ยเนาะ เทิงควักเทิงเอา เอา โอ้ กินให้มันเหมิดติ กินมัน โอ้ย ยากเนาะ โอ้ หมดแล้ว เอา คันบ่เอาข่อยกินทั้งก้อนดิ โอ้ย ยากคัก ยากนำพี่น้องมายามเนาะ คันบ่เว้านำก็สิบ่ได้ ฟังข่าวต่อ
ที่นี่ สถานีวิทยุหม้อกอกแม่แก้กน้ำบ้านดอนไม้งาม
ต่อไปท่านสิได้ฟังข่าวเป็นตาหงึด สิบล้อตำรถไฟ มอเตอร์ไซค์เลยดังแตก ส่วนโซเฟอร์จักสิตายสิยัง แต่คนขับปลอดภัย แสดงว่าคนขับเก่งกว่าโซเฟอร์
รถดูดส้วม
กับรถแก่หมาเกิดชนกันอย่างแฮง รถดูดส้วมคว่ำขี้เหี่ยซ้ายเหี่ยซ้าย เพราะกะนั้นคอกหมาก็เลยแตก หมาได้หลั่งลงมากินขี้จนหมดรถ ผู้เสียหายคือเจ้าของขี้นั่นเอง ข่าวอุตุ คาดว่าที่จังหวัดเลยคืนนี้อากาศสิลดลงเพียงตุ่มม่อง มื้อเช้าบ้านดอนไม้งามของเฮาอากาศสิสูงขึ้นเพียงคอ อากาศสิฮ้อนจัดเมื่อเวลาแก้เสื้อตากแดด ข่าวเกษตร เกษตรแก่กินได้แต่ใน เกษตรอ่อนกินได้ทั้งเปียกทั้งใน กินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ โอ้ หาเอ้ย ฟังข่าวจบแล้วฟังเพลง 10 เพลงรวด ก่อนจะฟังเพลงที่ 10 ฟังเพลงที่ 11 ซะก่อน ตายโตตายตำตูด ตายใต้ต้นตาลนะโตตาลตามตูด ตายโตตาลตำตูด ตายใต้ต้นบักตาลโตตาลไม่ตามตูด โบราณเขากล่าวไว้ว่าทรัพย์สินเงินตราคือของนอกกาย แต่เราต้องกินต้องใช้ ตาสีจึงได้ปีนป่ายต้นบักตาล ปีนกายเอาลูกตาลสุกหากินเลี้ยงลูกก็ร้องเพลงขอเขา
โอ้ย ผักคือเนาะ
ไม่เอา
หน้าปันติกิโลมาร้องเพลงคาราบาวนี่
โอ้ ยากอีกแล้วเนาะบัดนี้
บ่แย่งแลนมึงจะของหมอ
ดาวยังไม่มืดมิด พระอาทิตย์ยังคงส่องแสง ลมทะเลยังคงพัดแรง หรือปันยังแกล้งร้องไห้ไม่เป็น อย่าไปหาใคร ให้เปลืองหัวใจ อย่าไปคิด อย่าไปคิด อย่าไปฝัน อย่าไปฝันหามันด้วยความต่อไป
ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันละโตไม่เบา ละจมูกยาวๆ เขาเรียกว่างา เมื่อย มึงแถมคักหลาย โอ้ย
สมมุติคือคนเมาซ่าเนี่ย
ฮะ เมาซ่าจังได๋
เอาขอเสียงหน่อยเร็ว
อุ้ย มาขอดูเถอะ
ขอหน่อยได้หน่อยอีหลีวะ
เอาลองมาเสร็จแล้ว ขอหลายๆ ได้เลย
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีผัวหน่อยเร็ว
เออ อันนี้ใครแน่เสียงดังอยู่
ใส่ซุ่มใดว่ามีผัวยกมือขึ้น สมน้ำหน้าขี้ร้ายหลายว่ามีผู้มาเอา
แม่ฮู้จักตัวบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ขอเสียงคนที่มีผัวสามคนหน่อยเร็ว ซุ่มเก่าตัวนี้แหม ว่างั้นคือว่าบ่มีผัวกัน <laughs> โอ้ย
แม่ง
เฮ้ย
จังได๋จะว่าจังซั่น
ไปกันเสี่ยวเจ้าสิมายิน
จักแล้ว ข้อยบ่ฮู้จักเล่า
เอ้ย คือควักหมันเลยวะ <laughs> นี่ติ
มีหยังดูแต่เอาเสียผูกขาไว้นะ
เมีย
นั่น ข้อยบอกแล้วอย่าว่าควักใส่ข่อย
โอ้ย
เห็นว่าก็ได้
คือว่าบ่ให้ขายเหล้าขายแต่เบียร์ติเดี๋ยวนี้
เอ้า เหล้ากับเบียร์คนละอย่างนี่เหรอ
หัวหน้าเพิ่นว่าบ่ให้กินหน้าเวทีได้นี่
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เพิ่นว่ากินหน้าเวทีบ่ได้เด้ มีกฎห้าม
นี่แบบใดจังสิกินได้
เลยว่า <laughs> เอามึงกินซะเสี่ยวซั่นดอก เบียร์อย่างคือแซ่บแท้ โอ้นั่นตี เอาไปหนีเลยเนาะ เออครับครับครับ ครับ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 
โอ้ยเอาแบบไหนแท้
ครับอื้อครับ
เทิงไปเทิงกลับว่ะ
เอ้ยเอาตั้งไว้นี่ละอยากไปไหนจังมากินเอา
เออเจ้าเย็นๆเจ้าจะบ่ได้ย่างดู
กินน้ำกันละเฮาเที่ยวโอ้บ่ได้หาวไง
มันคือเก่งคำก่อนแต่ลือออกมากอะไร
ว้ายสุดยอด
สุดยอดบ่มีใบปงเลยติ
<laughs>
โอ้ย
เออเอาไปหันละไว้หันละมันบ่บูดดอก
เจ้าสิฟ้าไปใส่ให้มันเย็นเจ้าน้อยก้อนมันยังฮ้อน
เอ้ยน้ำแข็งว่าสันเขากินใส่เบิดละกวนโซโวอยู่
เก่งคำก่อนคัก
ทักว่าเก่งบ่เก่งแล้วเว้ยขี่บ่เบ่งไหลออกเอาเองหมดแล้ว บ่ทันได้เว้าจะได้ว่าเก่ง
เก่งเราเห็นเว้าเจ้าน้อยว่าถามหาผู้นั้นถามหาผู้นี้
เอ้ย
เอาข่อยบ่ทันฟังชัดเจนเว้าก่อนฟังคักๆกันนะคำก่อนคำก่อนของเจ้ามันเป็นจังไดนี่
แม้ไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด
โอ้
แต่ก็เกิดจากใจใช่มุสา
นาน
จึงขอมอบตอบแทนให้แฟนมา
เออ
อย่าด่วนลาลืมนักร้องผู้ซึ่งได้รับเบี้ยยังชีพแล้ว
ป้ารับหอดสองต่อตัวนี้แม่ <laughs> คือดีแต่
เขาว่าผู้หญิงเปรียบเสมือนดอกกุหลาบที่มีหนามอันแหลมคม
หาคนมา
หากชายใดเด็ดดอมดมดอกกุหลาบที่มีหนามอันแหลมคมอาจจะทิ่มแทงหัวใจฉันก็ได้
วาย อ่อนซ้อนแห้งแต่นอกบ้านนี้
น้ำหยดใส่หินยังมีวันกร่อน
ยศดูเนาะ
นับภาษาอะไรเล่าใจของหล่อนเมื่อถูกคำกล่อมของคารมชาย
อ่อนซ้อน
ริมทางยังมีคนสร้างศาลา
โอ้
เหตุไฉนเล่าใจกันดาจะไม่สร้างศาลารักให้พี่พักมั่ง
อ่อนซ้อนแห้งว่ะ
ลูกกระจองงอแงพ่อแม่ก็อุ้มไป
เอาธรรมดา
พอเด็กหยุดร้องไห้พ่อแม่ก็อุ้มกลับ
หยังเกี่ยวหยัง
แต่เมื่อเด็กนอนหลับพ่อแม่ก็ซี้กัน
มาแปลกเว้ย <laughs> ข่อยว่าแล้วข่อยว่าบ่ผิดตัว
แม่น
เก่งคักคำก่อนเจ้า
โว้ยสุดยอด
ข่อยเห็นแตหนาเป็นตะเก่งคำก่อนอีหลีข่อยว่าบ่ผิดอีหลีเด้น่ะ
หน้าเอ็นโพด
บ่แม่น <laughs> โอ้ยหาเลยหน้าสวยไปโพคัก
นี่แหละก็ว่าหน้ารูปไข่ไข่หัน
โอ้ไข่หัน
เออคำก่อนบ่ต้องห่วงคำขวนสุดยอด
ข่อยอยากฟังคำขวัญนี่ล่ะ
คำขวน
เออ
เอาภาคไหน
เอาภาคอีสานบ้านเฮาสิฟังเข้าใจง่ายกว่า
เอาภาคอีสานบ้านเฮาแม่นบ่
แม่น
เมืองดอกผักติ้วงาม
โอ้ใกล้ๆนี่ตัวนี้
เลวสามยักษ์ไฮโล
ไว้
จับขวดโหลยามสงกรานต์
โอ้
จักสารสุ่มไก่ เล่นไพ่งานเนียนดี
วายไปแต่มวนแท้
ลอยหียามผัวเผือ
สร้างบ่คักบ่นี่บ่หล่อนคือได้บ่
เอามันก่อนมันโค้งไปหันเนาะ
คักแต่คือมันคือเก่งคักแก่คำก่อนแม่
โอ้ย สุดยอดเลยเว้ย
โอ้ยคักแน่ชุดยอดจบสันไหนเจ้า
ข่อยตี
เออ
ข่อยเป็นคนมหาสารคาม
โอ
เป็น้เมืองกตาศิลาเมืองแห่งการศึกษา
แสดงว่าเรียนอย่างเดียว
เป็นลูกเคืองเกิดอยู่ระหว่างพยัคฆ์กับชุมพลบุรี
โอ้เครื่องแถวเนี้ย
แม่นสารคามกับสุรินทร์
โอ
เรีย้นเป็นเมือง แห่งการศึกษา
เออ
จบสูง
สูงสำไหน
ป.4 เรียน8 ปีครับ
เอามันก็จะเรียนโดนแต่
การเรียนหนังสือมันต้องเรียนซ้ำสั้น
คือจะซ้ำโดนแต่
สั้นละ2 ปีวิซ่าเรียนมันจังสีแนน
โอ้แอบมาคู่ตัวนี้ไหมไว้ใจบ่ได้ตัวนี้
สุด <laughs> หาว่า
แสดงว่าต้องเก่งภาษาทุกๆอย่างเลยแม่นว่าเจ้า
ทุกอย่างครับ
ข่อยบ้านเสียปันไหนเบิ่งการแต่งตัวนี่ข่อยบ้านเสียปันไหนอีกครึ่งหนึ่งไล่หนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไล่หนึ่งว่ะ
เว้ยอันนี้แหละเขาว่าอาลากอะไรคนมีความรู้หลาย
แม่นบ่
แม่น
โอ้นับ1 ฮอด 10บ่ขัดเก่งอ่ะ
เว้ยภาษา1 ฮอด 10เด็กน้อยมันก็นับได้ตัวอย่างนี้เพราะท่านเขาโรงเรียนมันก็นับฮอดตัว
โมแม่นจังซานการนับหนึ่งของข่อยนี่ข่อยสิถามเป็นภาษาไทยให้ตอบเป็นภาษาฝรั่งได้บ่
โอ้ฝรั่งกะเหม็นกินถามมาเลยครับ
โอ้ได้เลย
ได้สุดยอดครับ
ข่อยคนไทยเด้
เจ้าสิเว้าไปไสข่อยก็เว้าได้เบิดครับ
เบิ่งนิ้วมือข่อยเด้อ
อันนี้ไม่หยังนี่
ข่อยคนไทยข่อยสินับหนึ่งให้ตอบเป็นฝรั่งได้บ่
โอ้ได้ครับได้
หนึ่ง
สอง
เอาฝรั่งแม่
เอาแล้วทีนี้
เออ
เอากันเอาไหม
ก็เดี๋ยวตกใจหมดหนึ่ง
one
สอง
two
สาม
three
สี่
four ควายงัว
ห้าหก หกแม่
หก
เออ
six ครับ
โอ้ซิกแข้งได้แขวยังงางาไว้ โอ้โหนี่ซิก
แมนครับ
เร็วกว่านี้ได้บ่
ได้ครับ
เมืองนี่มือข่อยโลด
คือสิแลนแข่งกันถึง
โอ้ยจะมาสีน้ำกันแม่เนาะ
สินับจะตั้งท่าครับ
หนึ่งจะ10ถูกไว้คือตายไม่งอต่อ
วันรุ่นเทียน
วันนี้ที่
วันรุ่นเทียน
มันคือเร็วเดี๋ยวเทียนมันอย่างเทียน
เทียนกับ10แล้วครับ
แล้ว11ดี
ฝากเทียนครับ
เอามาหนึ่งสองตัวดิ
หนึ่งสองตัวหนึ่งตัวเดียวแปลว่าหยัง
เออ วัน
หนึ่งสองตัวกับวันวันครับ <laughs> แจ๋ว้
โอ หูจักเอามาแทกตัวแล้วเนาะ
สุดยอด
โอ้11ดีวันวัน
แมนครับ
12
วันแม่แห่งชาติ
13
วันสงกรานต์
14
วันวาเลนไทน์
โอ้15
วันเชงเม้ง
16
วันหวยออก
โอ้17
วันหวยแดก
18
เมื่อพ่อมึงตาย
นี่ยัง
ซอคักซอแน่แต่บักปอบขี้ดังดำนี่ไหม
เอาวันไหนว่าฮอดพอ48 ปีเนาะอาเว้ย
ซอก็จะซอโพดซอเหลียดอกเว้ย
จังปลาดิฝรั่งนี่ได้บ่ปลานี่
ปลา
เออปลา
ปลาอันเว่าเป็นฝรั่ง
เออ
ได้ครับ
จังคนไทยนับสิว่าปลาดิ
เอาว่าเพิ่งครับ
ฝรั่งมาจากไหนปลา
ปลา
ปลา
ฟิตครับ
โอปลานี่ fish
ครับ
โอ้ปลา
แม่นบ่ครับถือบ่
ถือคอยสงสัยอยู่
แม่น ปลาฟิตครับ
ปลาดุก
ฟิตดุกครับ
ปลากัว
ฟิตคอครับ
ปลาไหล
ฟิตเอียนครับ
อ้าวน้ำ
ฟิตน้ำครับ
น้ำยังไงสิว่าฟิตวะ มันบอกแบบไหนวะ มันไปใส่ภาษาใบใส่เพิ่นอยู่
น้ำ water ครับ
โอ้น้ำนี่ water
แมน
น้ำแข็ง
water คือดื้อครับ
ก็จะว่า water ก็ดือ
เอ้าน้ำแข็งแปลว่าหยังแข็งแปลว่าคือดื้อเป็นบ่
โอ้แมนอยู่
น้ำแปลว่า water เป็นบ่
เออ
water คือดื้อครับ <laughs> สุดยอดเลย
โอ้ <laughs> นี่ดี
อันไหน
จัง ภาษาจีนเลยบ่ภาษาจีน
ภาษาจีน
เออ
ได้ครับ
ภาษาจีนน่ะ
เออ
ผ่านมาหมาดๆเด้
มัด
คนไทยเสว่าสวัสดีปีใหม่เด้
โอปีไหม
เออแล้วบัดนี้สวัสดีปีใหม่จีนเพิ่นว่าจังได
ซินเจียอยู่อีซินนีหัวชัย
แปลได้บ่ครับ
แปลได้ครับ
ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชายมันแปลว่าจังได
เส้นเบียร์มือนี้พรุ่งนี้กูจ่ายครับ
มันคือว่าจังซั่นวะ
เอามันคงไปหั่นเนาะ <laughs>
<laughs> โอ้ยห่าเอ้ย
ว่ามันน้ำแข็งละลายเบิดเลยทีนี้
ก็ตามมันโอ้คือคักขึ้นแน่เถอะเอาจังซี่
ครับ เอาจังไหนครับ
ถามตรงตอบกลับถามกลับตอบตรงเลยบ่
ได้เบิดครับ
เอาใกล้ๆเนาะ
ใกล้ๆก็ได้ไกลก็ได้ครับ
จังไมโครโฟน
โมนโคไฟ
หลอดไฟ
ไลฟอน
ออร์แกน
แอนกอ
ขาเก้าอี้
ขี่เก้าอ้าครับ
ไม่หยังก็ว่าหันบ่ชั้นจีน
เจ้าว่าหยังกัน
ขาเก้าอี้ไหม
คอยกะว่าขี่เก้าอ้าครับ
โอ้ถามกลับ
ขาเก้าอี้ขี่เก้าอ้าครับ
โอ้ถามกลับตอบตรงเนี่ย
ได้ครับ
เอาไม้กันหลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ออร์แกน
แอนกอ
ขาเก้าอี้
ขี่เก้าอ้า
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
นี่หยัง แยกหน้าไปใส่
โอ้ยคำนี้เขาไม่เอาดอก
ไม่ให้เอา
บ่
เอาไม้ก็ได้สมกับรูปเคืองมองนี่เคืองสารคามซึงสุรินทร์เมือง
แมน
ภาษาเขมรไหนบ่
เหม็นแห้งคักครับ
เจ้าเนี่ย
แมน
ภาษาเขมรขอไฟต่อยาเพิ่นว่าจังได
ชั่วสนำเพลิง
เอิ้นกันมากินข้าว
โมสิบาย
เอิ้นกันมากินน้ำ
ชมตึก
อาบน้ำ
โดดตามเลยนะ
โอ้ <laughs> ว่าคือกาคือแน่แต่ว่า
โอ้ยสุดยอดปะครับ
ยอด
แต่ว่าข่อยเบิ้งกคักแล้ว
ไม่ยัง
ข่อยออกมาเห็นที่แรกข่อยเหลียวเห็นเจ้าเพราะว่ามันคนเลี้ยงสัตว์
เอาเลี้ยงสัตว์ตัว
คือกันกับหมูเลี้ยงแพะนะ
นั่นแหละ
ขี้ม้าเลี้ยงแพะนะ
นี่หลักการค้าของข่อยอนาคต
โอ้เจ้าเลี้ยงสัตว์ที่เป็นบ่
เออ
บ้าโอ้คักแต่ต่อไป
เจ้าบุญคนมาผิด
การเลี้ยงสัตว์สาวาสิ่งมันต้องหูจักใจสัตว์
บ่รู้จังไหนก็เป็นผู้เลี้ยง
ห้องเสียงสัตว์ก็ได้
ได้
แต่ว่าห้องเสียงกุ้งนี่ข่อยฟังเนี่ยนะ
กุ้ง
ข่อยอยากฟังเสียงกุ้งนะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ว้าย
ฮะ
อันนั้นมันเสียงคนแต่ว่ามันเสียงกุ้งแค่นั้นน่ะ
คนกับกุ้งคือเก่าเรากุ้งสุธิราชบ่ฮู้จักติ
โอ้ยข่อยอยากฟังเสียงกุ้งฝอยหมูเฮาปนกินนี่แหม
พี่น้องบ่ฮู้จักดอกว่าเสียงกุ้งฝอยมันฮ้องจังได
<laughs> มันฮ้องบ่ได้แม่นบ่
บ่
แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งคักๆแล้ว
คือหยัง
หน้าเจ้ามันคือเขียดจะหน้าเนี่ย
ว่าแล้วสิแปลไปทั่ววะ
แปลแอดเลียดอยู่ดังเฮี้ยนเฮี้ยน
หาเรื่องรู้จักวิจารณ์ไปทั่ว
เอาจังซี่ซะไป
อิหยัง
ข้อยอยากฟังเสียงเขียดจะหน้าฮ้องไง
เออ เอาแนวใกล้ๆจังซี่แม่ เอาผู้คือแม่บาดนี่หาเว้ย
เอาตัวเถิก นั่นเจ้าของละมาแล้ว
มาเอาหยังอีกละบาดนี่
เอาฮ้อนมาให้
เอามา
เออ
คนละ เออ สี่มาสองนิ้ว มันเป็นเมาพอแห้งกว่าที่เจ้า
เออ เอาฮ้อนเลยข่อยถือกว่าอะไรเจ้า เออ
แล้วเบิ่งตาแล้วบุญคือตานกแก้ว นกแขกเต้าดิ เห็นไหม
โอ้
ไอ้สี่ก้อนมีมึงลำเอียงแต่ว่า ห้าหก
โอ้ย มันก็ลำเอียงแต่โบล่ะ
เอาไปคนละสองใน
ปั่นกันกันเลยตัว เออ จังซี่เด้อ จังซี่ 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 ไอ้ถืกหวยรวยเบอร์เด้อ
เออ
รางวัลที่หนึ่งมีจักตัวกัน
สมัยก่อนก็เจ็ดตัว
สมัยนี้ดิ
หกตัว แถมไปเล่าอีกสองเทีย
เจ้าถืกเลขรางวัลที่หนึ่งงวดละโตละโตเด้อ
หาเรานะเจ้า
จับมือ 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 มือข่อยบ่ได้ซักเด้อล่ะ
นั่น
จับแล้วก็นั่งอยู่บนตะกอน จะฟ้าวมากวนหลาย
เป็นยากนำผู้กองเว้ย
เกียกขี้ดินล้อมอ้อมอยู่ลาวแต่รู้ตนสัตว์เนาะ
เขาเรียกว่าผู้กอง
เอาจังซี่ไป ฮ้องเสียงเขียดจ้ายข่อยฟัง ข่อยอยากฟังตัวเถิก
โอ้ ตัวเถิกเลย
แม่น
เอาตัวน้อยหรือตัวใหญ่
โอ้ย กับตัวเขียดจ้ายมันสิใหญ่ปานใดบ่ มันกบอ่ะ
ฮ้องเลยเนาะ
ฮ้องเลย เฮ้ย เอ๊ะ มันเป็นหยัง
งูกัดมัน
โอ้ มันฮ้องอยู่ดีๆ
เออ งูกัดเลย
มาที่นี่งูกำลังแห่มาคาบกลับเลย
แล้วแต่เธอแล้ว สมปืนนำหน้าบ่
เบิ่งคักๆแล้ว เพราะมันคือเขียดจ้าหน้าเจ้า
มันคือหยังอีก
เป็นรูปมีหนวดคือกับแจ้นี่ละ
มันคือสิหน้าโหลแต่
ข้อยอยากฟังกับแจ้ไป เสียงกับแจ้ฮ้องเนี่ย
โอ้ เสนอให้เลย ผู้คือแม่
เอาตัวเถิกคือเขาละ
เจ้าคือสิเล่าคักแต่มันเจ้าตัวเถิก ฮ้องเด้
เอาเอ้ย ตัวเถิกเด้อ
เอาแล้วนี่ติ
เอาเดี๋ยวนี้ละ
มันฮ้อน
เป็นหยังครับ
เอามาเรียนสูง
โอ้ <laughs> เอาสิกับแจ้ตัวเถิกข่อยก็ฟังแล้ว
อิหยัง
ข่อยอยากฟังกับแจ้ตัวแม่
เอาตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ตัวแม่กับตัวแม่เป็นสาวเป็นบ่าวแล้วเนาะ
เอาตัวอ้วนหรือตัวบ่อ้วน
ตัวอ้วน
โอ้ แสดง
ฮ้องอยู่ในโกนเด้ กับแจ้ตัวแม่ ตัวเถิกฮ้องอยู่นอกโกน ตัวแม่ต้องฮ้องอยู่ในโกนเด้
เอาในโกน
แม่น
มันตัวอ้วนต้องดังจังซี่
โอ้ มันต้องตัวอ้วนตัวใหญ่ เฮ้ย มันไม่อย่าง
มันญาติจิกกัน
เอาจังเสียงสัตว์ข่อยก็ฟังแล้ว
จะฟังหยัง
เสียงเขียดจ้าเสียงกับแจ้ข่อยฟังมาเบิดแล้ว
เออ
ข่อยอยากฟังเสียงเทคโนโลยีใหม่ๆสมัยใหม่นี่ไหม
อีหยัง
อาทิเช่นว่าเครื่องบินของอเมริกาสิไปทิ่มระเบิดนี่ไหม
โอ้ย กันอยากฟังกันประกาศข่าวนี่
ประกาศข่าวเจ้าประกาศเองเลย มันจังคือประกาศเจ้าของตกวักเจ้าของมันจังแม่น
มายากข่อยประกาศคือเก่า
เออ ประกาศเลย
เอาเจ้าสังเกตเบิ่งเด้อ
เอาสังเกต เอาสังเกต
สมมุติสถานที่แห่งนี้เป็นสถานทัพอเมริกา ว่าแล้วเครื่องบินไปทิ้งใส่กรุงแบกแดดไป
ทิ้งระเบิดลูกแรก ทิ้งระเบิดลูกที่สอง
ลมดัน
ระเบิดที่อย่างนี้ดัง
ลมดันระเบิดตกน้ำทวนเลย
ทิ่มระเบิดมาตกหนองสา
เออ สู้เลย
ระเบิดมาเลยสู้
เออ
โอ้ย เอาไง
มันธรรมดาเครื่องบินอวยหัวลมมาต้อง
โอ้ ฮ้องเลยดีคักว่าแจ๋วคักเลย
ดีบ่
แต่ว่าข้อยอยากฟังเสียงรถอีตุกๆ แต๊กๆ บ้านเฮานี่แหม
เอาอีก
สมมุติว่าบ้านเหล่างามไปเฮ็ดมันจังซี่แหม
โอ้
รถแต๊กๆ นี่แหม
สร้างสอดแต่จอดนี่เจ้า เจ้าหมุนเป็นบ่
หมุนเป็น
ต้องเป็นคน
เก่าปานใดออกจักปีแล้ว
เก่าว่าไม่กะหมุนคือเก่ารถของข่อยอะ
ว้าวมันอยู่ไส
หาเอา
ว้าวจะได้มาแล้วจ้ะ
อย่าไปยองกากหลาย สายไฟมันขดดีแล้ว
มันสิติดบ่เลย
จักหน่อยสายไฟยุ่งกันช็อตมานึงตื้นๆ ใหม่แล้วหนีไปแล้วนี่เจ้า
เอาปล่อยว่าวแล้ว โอ้ย คือว่าติดมันเก่าคักแต่บอกอยู่นี่
สิ้นหัวว่ะ
น้ำมันหัว
หมุนไม่จอด
เอาอีกเทื่อนึง
ใส่งานหนัก
โอ้ เหี่ยแตกละหมุนรถอะ โอ้ย มันก็มีไอ้ตายตัวติด เอาลองเอา เอาสิ โอ้ย มัด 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 ดับอีกแล้ว ดับอีกแล้ว บ่สู้เลยเว้ย เออ ติดอีกแล้วเว้ย น้ำมันลงบ่ดี มันเป็นหยังไง
บ่ฮู้จักรถเหยียบหมาติ
โอ้ รถตุ๊กๆ แล่นไปดีๆ ไปเหยียบหมา
บ่ว่าแต่เหยียบหมา เหยียบฮอดคนกันบ่หลีก
โอ้ พี่น้องตบมือให้หมานะครับ
อิหยังวะ